เอร์บัส เอ สามร้อยสี่สิบ ห้าร้อย ที่เคยประจำการในกองทัพอากาศไทยนับเป็นหนึ่งในอากาศยานลำสำคัญที่มีบทบาทเชิงยุทธศาสตร์ด้านการลำเลียงผู้บังคับบัญชาระดับสูงและภารกิจพิเศษ โดยเฉพาะในช่วงที่ประเทศไทยต้องการเครื่องบินพิสัยไกลที่สามารถบินต่อเนื่องได้หลายชั่วโมงโดยไม่ต้องแวะเติมเชื้อเพลิง เครื่องรุ่นนี้มีจุดเด่นด้านระยะปฏิบัติการไกล ความเงียบภายในห้องโดยสารและความเสถียรของการบินทำให้เหมาะสำหรับงานลำเลียงบุคคลสำคัญ การสนับสนุนคณะผู้แทนรัฐบาลและภารกิจเชิงการทูตที่จำเป็นต้องเดินทางไกลข้ามทวีปอย่างราบรื่นและปลอดภัย แม้จะเป็นเครื่องที่มีขนาดใหญ่แต่ก็สามารถปรับแต่งภายในให้เหมาะสมกับความต้องการของภารกิจไทยในเวลานั้นได้เป็นอย่างดี ทั้งด้านความสะดวกสบายระบบสื่อสารและพื้นที่ทำงานบนอากาศที่พร้อมรองรับสถานการณ์ต่างๆ ช่วงเวลาที่ เอ สามร้อยสี่สิบ ห้าร้อย อยู่ในกองทัพอากาศไทยถือเป็นหมุดหมายสำคัญขององค์การพัฒนาศักยภาพด้านการบินไกล เพราะช่วยให้ประเทศไทยมีขีดความสามารถในการดำเนินภารกิจต่างประเทศได้อย่างคล่องตัวมากขึ้น เครื่องบินสามารถบินต่อเนื่องกว่า สิบหกถึงสิบเจ็ด ชั่วโมง ซึ่งตอบโจทย์การเดินทางไปยังภูมิภาคยุโรป ตะวันออกกลางและอเมริกาเหนือได้โดยไม่ต้องแวะพักทำให้คณะผู้แทนสามารถรักษาตารางงานที่แน่นได้อย่างต่อเนื่อง อีกทั้งยังสะท้อนให้เห็นถึงการคัดเลือกยุทโธปกรณ์ที่ให้ความสำคัญกับความน่าเชื่อถือและความปลอดภัยเป็นอันดับแรก แม้หลายประเทศจะมองว่าเครื่องบินสี่เครื่องยนต์มีค่าใช้จ่ายสูงกว่าเครื่องรุ่นใหม่ แต่ในยุคนั้น เอ สามร้อยสี่สิบ ห้าร้อย ถือเป็นทางเลือกที่ให้ความเสถียรสูงสุดและเหมาะกับการใช้งานด้านราชการระดับสูง อย่างไรก็ตามเมื่อเวลาผ่านไปและเทคโนโลยีการบินพัฒนาอย่างรวดเร็ว ค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษาเครื่องบินสี่เครื่องยนต์เริ่มสูงขึ้นอย่างชัดเจน รวมถึงการจัดหาอะไหล่ที่เริ่มมีความยากลำบากเพราะสายการผลิตของรุ่นนี้ถูกยุติลง ทำให้กองทัพอากาศไทยต้องพิจารณาถอด เอ สามร้อยสี่สิบ ห้าร้อย ออกจากประจำการตามความเหมาะสมแม้จะเป็นการอำลาอากาศยานที่มีประสิทธิภาพสูงแต่ก็เป็นการตัดสินใจที่สอดคล้องกับแนวโน้มของประเทศทั่วโลกที่หันไปใช้เครื่องบินสองเครื่องยนต์รุ่นใหม่ที่ประหยัดเชื้อเพลิงมากกว่า เช่น เอ สามร้อยห้าสิบ หรือ Boeing เจ็ดแปดเจ็ด ซึ่งให้พิสัยบินใกล้เคียงกันแต่ต้นทุนการดูแลต่ำกว่า เมื่อเครื่องปลดประจำการบทบาทของ เอ สามร้อยสี่สิบ ห้าร้อย ในกองทัพอากาศไทยจึงกลายเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์ด้านการลำเลียงทางอากาศโดยยังคงถูกจดจำในฐานะอากาศยานพิเศษที่ช่วยขยายศักยภาพการปฏิบัติภารกิจของไทยในช่วงเวลาสำคัญ เครื่องรุ่นนี้ถูกใช้ในหลายภารกิจที่ต้องการความมั่นคง ความนุ่มนวลและความน่าเชื่อถือเช่นการเดินทางเยือนต่างประเทศของบุคคลระดับสูง การลำเลียงคณะผู้แทนราชการและงานที่ต้องแสดงภาพลักษณ์ของประเทศต่อสายตานานาชาติ แม้วันนี้จะไม่ได้บินประจำการแล้ว แต่ชื่อของ เอ สามร้อยสี่สิบ ห้าร้อย ก็ยังคงเป็นสัญลักษณ์ของยุคที่ประเทศไทยยกระดับสมรรถนะด้านอากาศยานพิสัยไกล และเป็นหนึ่งในเครื่องบินที่ได้รับการกล่าวถึงอยู่เสมอในการพัฒนาขีดความสามารถของกองทัพอากาศไทยในอดีตจนถึงปัจจุบัน